辣辣 เผ็ด 甜甜 หวาน 咸咸 เค็ม 清淡清淡 จืด 苦苦 ขม 腥腥 คาว 涩涩 ฝาด 酸酸 กลิ่นสาบ ฮาลา ฮาลา เหม็นหืน 馊馊 เหม็นเปรี้ยว 酸酸 เปรี้ยว 无味无味 ไม่มีรสชาติ 浓厚浓厚 รสเข้มข้น 油油 มัน 麻麻 ชา 腻腻 เลี่ยน 醇厚醇厚 กลมกล่อม 酸甜苦辣酸甜苦辣 เปรียบเทียบกับชีวิตที่เคยผ่านร้อนผ่านหนาว มีทั้งชื่นมื่นและขมขื่น 句子句子 ประโยค 你要多辣你要多辣 คุณต้องการเผ็ดแค่ไหน ประโยคนี้เป็นประโยคสำหรับถามความต้องการระดับความเผ็ด 微辣微辣 เผ็ดน้อย 中辣中辣 เผ็ดปานกลาง 重辣重辣 เผ็ดมาก 不辣不辣 ไม่เผ็ด 超辣超辣 เผ็ดมาก 不要太辣不要太辣 ไม่เอาเผ็ดเกินไป 特辣特辣 เผ็ดเป็นพิเศษ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribs เป็นกำลังใจกันเยอะๆนะคะ